LifeWave ทุกท่านนะครับไม่ว่าจะ สายเดียวกันหรือว่าต่างสายงานนะครับเราก็เป็น ครอบครัว LifeWave ทำไมต้องเป็น LifeWave นะครับเรารู้อยู่นะครับว่าทุกวันนี้ความเจ็บป่วยนะครับมันใกล้ตัวมากเลย อย่างเมื่อเร็วๆนี้รู้จักคุณวสันต์เบนทองหล่อไหมฮะ นั่นแหละรุ่นพี่ผม อมสินรุ่น39ผมรุ่น48 70กว่า76หรือไงเนี่ยนะเป็นมะเร็งเสียชีวิตใช่ไหม ถ้ามีเงินไม่ต่ำกว่า100 ล้านอ่ะพันล้านใช่ไหมเจ้าของเบนซ์ทองหล่อใช่ไหมเสียชีวิตแล้วผมตกใจเลยดูเฟซว่าอ้าวพี่เราไปซะแล้วใช่ไหม เพราะถามว่ามะเร็งมันใกล้ตัวมากเลยนะครับถ้าท่านรู้จักหรือผมได้ไปหาท่านก่อนหน้านั้นได้เว้นอาจจะไม่ตายก็ได้ใช่ไหม เพราะบอกว่ามะเร็งน่ะมันใกล้ตัวมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นทุกวันเนี้ย ถามว่าวันนี้เรามีบ้าน หลักล้านถูกไหมฮะรถยนต์ก็หลักแสนขึ้นใช่ไหมบางทีล้านกว่าด้วยถูกไหมฮะนะแล้วเราซื้อประกันทุกปีไหมซื้อเรามีรถเบนซ์คันละ5 ล้านประกันปี50,000เรื่องเล็ก ปีหน้าเบนซ์ไม่ชนกับใครก็เสีย50,000ไหมก็เสียใช่ไหมฮะแต่เราลืมนึกถึงเลยว่าเอ๊ะเราสมบัติต่างๆเนี่ยนะครับแม้แต่เพชรเราก็ไปฝากธนาคารตู้เซฟเสียค่าฝากอีกถูกไหมฮะรถยนต์ก็ประกันบ้านก็ประกันไฟไหม้ ลืมประกันตัวเอง ลืมซื้อประกันชีวิตให้ตัวเอง ลืมซื้อ LifeWave ประกันสุขภาพให้ตัวเองถูกไหมฮะวันละ100นะครับปีหนึ่งนะครับประมาณ 30,000 ใช่ไหมฮะซื้อไม่ได้แต่ถ้าค่าประกันเบนซ์เนี่ย50,000รีบจ่ายเลยเพราะว่าเดี๋ยวกลัวขาดประกันรถจะชนแล้วซ่อมเสียตังค์ถูกไหมฮะนี่คือมนุษย์เรานะฮะ มนุษย์เราเป็นแบบนี้เราไปเห็นคุณค่าสิ่งที่มันเขาเรียกอะไรครับมันไม่ยั่งยืนอ่ะแต่ตัวเรานะครับมันไม่มีอะไรใช่ไหมไอ้รถเนี่ยชนขาสองท่อนพรุ่งนี้มันก็เปลี่ยนได้ประกันก็ซ่อมให้บ้านไฟไหม้ประกันก็จ่ายนะแล้วตัวเราเราร้อยป่วยเหรอ เราไม่ต้องร้อยป่วยถูกไหมฮะว่าวันนี้ถ้าเราใช้ LifeWave เนี่ยมันคือการซื้อประกันสุขภาพตัวเองถูกไหมฮะวันนี้เรารู้จัก เราใช้ใครไม่ใช้ช่างเขาใช่ไหมฮะใครไม่ทำช่างเขาเราทำมาอยู่คนเดียวก็ไม่เป็นไรเราก็สุขภาพดีถูกไหมพอสุขภาพดีไปปั๊บเราก็มองหาพี่น้องก่อนเลยญาติพี่น้องเพื่อนฝูงวันหนึ่งนะครับเราเล่นไลน์นะส่งไปได้ดอกไม้เยอะแยะเลยวันนี้ส่ง LifeWave ได้ไหม ใช่ไหมส่งไป100 คนมา1 คนก็ยังดีพรุ่งนี้ส่งอีก100 คนนะมันต้องมีใช่ไหมผมเล่นไลน์การส่งให้เพื่อนๆก็บางคนก็สนใจไม่สนใจไม่เป็นไรสนใจก็มีกำลังใจติดต่อมา วันนี้นะครับเหมือนว่าเราเนี่ย เขาบอกว่าธุรกิจเราเนี่ยมันเข้ามาแค่6 เดือนถูกไหมฮะ6 เดือนเองตลาดมันเป็น blue ocean ใสมากเลยไม่มีคู่แข่งใช่ไหมเราไปทำธุรกิจอื่นแล้วโอ้โห มาแล้ว20 ปี บางบริษัทถูกไหมยังอยู่เลยนะครับไม่ก็ไม่ดีนะมันก็เขาก็ไปของเขาใช่ไหมใช่ไหมธุรกิจไม่ต้องเอ่ยชื่อหรอกเยอะแยะในเมืองไทยอ่ะไม่ต่ำกว่า6 ปี ถูกไหมฮะแล้วเรา6 เดือน ใช่ไหมฮะไม่ทำไม่ได้แล้วถูกไหมวันนี้นะครับเรานะไม่ต้องไปทำธุรกิจที่แข่งขันกันเยอะเราไปทำกาแฟนะมี100 ยี่ห้อถูกไหมฮะยาสีฟันมี100 ยี่ห้อเลยอ่ะถูกไหมใช่ไหมฮะไปแข่งก็ไหวเหรอใช่ไหมไอ้นี่รถแลกแจกแถมไอ้นี่ใช่ไหมซื้อเป็นหมื่นๆอะไรได้นู่นนี่มันเยอะหมดเลยนะครับวันนี้เราโฟกัสตัวนี้นะครับถ้าเราทำกาแฟเรายาสีฟันทำไปไม่เป็นไรนะแต่ตัวนี้มันก็ unique ภาษาอังกฤษว่าไม่มีใครเหมือนไม่เหมือนใครไม่มีคู่แข่งใสมากเลย วันนี้เราไปบอก LifeWave X3 X39 มีใครรู้จักไหมไม่มีใครรู้จัก ใช่ไหมนั่นแหละคือตลาดคือโอกาสถูกไหมฮะใช่ไหมแล้วเราไปทำอะไรกันทุกวันนี้ใช่ไหมทำสิ่งที่มันไม่มีคู่แข่งไม่เหนื่อยใช่ไหมฮะขายปลีกก็ได้10 แผ่น5 แผ่นลองใช้ดูติดตามเขาใช่ไหมฮะผมเชื่อนะครับคนที่ได้แปะนะคือคนที่มีบุญ นะครับจริงๆนะไม่ใช่ว่าทุกคนนะมีเงินจะได้ใช้นะ มีเป็นร้อยล้านบางทีก็ไม่ได้ใช้เพราะมันจะพลาดไปพลาดมาไม่เห็นคุณค่าบ้างเมื่อวานนี้เรื่องเล่าสดๆร้อนๆเลยผมเอารถไปผมไปซ่อมหมดไปหมื่น <laughs> กว่าซื้ออะไรเองนี่นะ ซื้ออะไรเองอ่ะ 3,700 นะครับแล้วก็ไอ้คือคลัตช์มันพังอ่ะมันเข้าคลัตช์ไม่ได้เข้าเกียร์ไม่ได้นะแล้วก็แผ่นคลัตช์ก็พังนะเกียร์พังอีก <laughs> นะไปซ่อมร้านเขาเสร็จปั๊บเหลือบไปเห็นเจ้าของร้านแฟนเขาผู้ชายเดินถือ walker เป็นอะไรครับ สวิตอะไรสมองแตก <laughs> เป็นมา5 ปีแล้วต้องฝึกเดินเดินยกยักแยกแยะอย่างนะครับผมว่าลอง LifeWave นะครับนะดีมากเลยครับเพราะว่าในแปดริ้วนะครับหมอฟันก็ใช้เขารู้จักหมอฟันด้วยก็อาจารย์มีอะไรเอามาเลยเห็นไหมฮะผมก็ขายได้เกือบ 5,000 บาทนะซ่อมรถไป 7,000 กว่าเห็นไหมเราได้เป็นหมื่นกว่า <laughs> ก็ต้องออกเพิ่มอีกประมาณ 5,000 ใช่ไหมฮะเห็นไหมเพราะฉะนั้นอย่าเป็นลูกค้าบางทีนะหรือเราเป็นลูกค้าเขาเราเขาเป็นลูกค้าเราได้ถูกไหมฮะมันโอกาสมันอยู่ที่ปากเราพูดถูกไหมฮะแล้ววันนี้เราไปหาใครนะครับเราติดโบชัวไปด้วยลงทุนหน่อยวันนี้เราไปตกปลา ไม่มีไส้เดือน <laughs> ไม่ได้ปลาไหม มันไม่ได้ปลาหรอก <laughs> ไปพูดใส่ปั๊บไหนค่ะหลักฐานก็ไงเราต้องมีโบชัวอย่างนี้ แผ่นละ4 บาทลงทุนได้ไหม ซื้อไปนะตรงนี้มันมีเบอร์โทรไงเอาใส่เบอร์โทรเบอร์ไลน์เฟซบุ๊กใส่ไปเลยแล้วก็แจก นะเอ๊ะอะไรวะเห็นไหมเขาอ่านเจอนะโทรหาเราได้ลูกค้าเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับอันนี้คือสิ่งที่ช่วยการขายนะผมบอกแล้วว่าทำไมต้อง LifeWave ธุรกิจ LifeWave นะครับเกิดที่อเมริกา18 ปี แล้วเข้ามาเมืองไทย6 เดือนถูกไหมฮะ เราไปบอกเพื่อนเรา100 คนนะรู้จักไม่กี่คนหรอกถูกไหมฮะนั่นคือโอกาสวันนี้นะครับเราทำเหมือนม้าลำปางเคยเห็นม้าลำปางไหม ม้าลำปางก็จะปิดแล้วเดินอย่างเดียวเลยเขาห้าม <laughs> เขาต้องใส่หน้ากากมันเพราะถ้ามันมีมันไม่ใส่หน้ากากมันไม่เดินละมันต้องเดินตรงอย่างวันนี้ทำธุรกิจอะไรก็ต้องทำเหมือนมันหน้าม้าลำปางเดินมันอย่างเดียวนะโฟกัสอย่างเดียวมัน ชนะแน่นอน นะลู่วิ่งของ LifeWave นะครับวันนี้นะครับใครเก่งวิ่งไปถึงเส้นชัยไม่เป็นไร นะใครช้าเดินนะเดินไม่ไหวคลานเดี๋ยวแม่จีช่วยอุ้ม ใช่ไหมเราทำงานแบบเป็น family ก็มีความสุขถ้าเราทำงานมีความสุขสุขภาพดีนะครับ ใครๆก็บอกโอ้ไม่ใช่อะไรมาหน้าตาดีตัวนี้มันคืออย่างนี้สุดยอดมากมันไป ก็เรียก phototherapy มันไปสร้าง copper peptide ร่างกายสร้าง copper peptide copper peptide ไปตรวจดูได้นะมันจะไปสร้างเซลล์นะครับเพราะฉะนั้นใครใช้แต่ปัสสาวะมันย้อนวัยอ่ะใช่ไหมย้อนไป5 ปี 10 ปีเลยแล้วถามว่าวันนี้ ท่านไปดูใน LifeWave นะครับสมาชิกที่ต่ำกว่า50มีไหม มีต่ำกว่า40มีไหมมีนะครับสูงกว่า70มีไหมก็ยังมีเนี่ยทำได้ทุกคนเลยมันทำได้ทุกเพศทุกวัยนะไม่ใช่เขาอายุ50เดี๋ยวรออายุ50เราค่อยทำ เขาอายุ75เดี๋ยวฉันรอ75ก่อนจะได้ทำไม่ต้องนะอายุเท่าไหร่มาเมื่อไหร่ก็ถือว่าโชคดีแล้วมาอายุ40ต้นๆก็ยังดีใช่ไหมฮะไม่ต้องร้อยแก่แล้วมาทำถูกไหมฮะผม60กว่าแล้ว2499อันดับพันทองของเมือง <laughs> เกิดปี2499นะปีนี้65ก็66แล้วนะเป็นข้าราชการ ครูมานะครับสอนภาษาอังกฤษนะทำธุรกิจมาเยอะได้ขายตรงดีเด่นด้วยนะครับผมเห็นมาเยอะแล้วธุรกิจนะครับวันนี้เราดูธุรกิจเลยครับถ้าดีรีบทำถ้าไม่ดีรีบเลิก <laughs> ไม่เสียเวลาชีวิตถูกไหมวันนี้นะครับผมเปิดไลน์เสร็จปั๊บเพื่อนมาเลยโอ้โหนี่บริษัทเปิดใหม่ <laughs> โอ้โหนี่บริษัทมาใหม่อันนี้คุณธเนศ <laughs> สดร้อนตั้งบริษัทเยอะแยะไปหมดเลย นะผมไม่มีเวลาดูหรอกเวียนหัวทำ LifeWave อย่างเดียว ทำให้มันเต็มที่ นะครับแล้วธุรกิจนี้นะครับมันเหมือนเราเป็นก็ ทูตสุขภาพ เอาสุขภาพดีๆไปให้เขาเชื่อไหมครอบครัวเราไม่ป่วยเพื่อนของเพื่อนไม่ป่วยญาติของญาติไม่ป่วยนะเดี๋ยวมันจะไปเองนะครับอย่าคิดว่าเราเข้ามาช้าเกินอย่างงู้นอย่างนี้นะครับทำไมอะไรเงี้ยนะครับเชื่อผมทำงานธุรกิจนะผมผ่านมาเยอะแล้วธุรกิจวงการเครือข่าย20 กว่าปี นะครับถ้าเราปักหลักสู้นะครับแล้วทำไม่หยุดนะครับ สุดยอดมากเลยครับธุรกิจนี้แล้วมันธุรกิจนี้มันดีอย่างคืออะไรเขาบอกให้เราเนี่ยมีสุขภาพดีให้เราอายุยืนนะครับแล้วให้เรานั้น รวยด้วยนะให้สุขภาพที่ดีนะครับ ให้ อายุยาวนานนะครับคือว่าอายุยืนนะครับแล้วก็มีเศรษฐกิจที่ดีคือรวยนะครับวันนี้ถ้าเราสุขภาพไม่ดีแล้วไม่รวยช่วยใครไม่ได้ วันนี้เราทำตัวให้รวยแล้วสุขภาพดีด้วยจึงจะช่วยชาวบ้านได้ขอบคุณมากครับ